รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรงสรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5hd อย่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวการสอนสนุกสนุกแล้วก็เป็นตัวอย่างน่าชื่นชมของคุณครูท่านหนึ่งค่ะเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเซนคราเบลแล้วก็เป็นเจ้าของ Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube ในชื่อว่า r ร p t ช r e ผมสอนอย่างมันสอนทุกวันไม่มีพักผมสอนเต็มที่นักเรียนนี้สนุกนักไซส์ซ,ซอซการันไม่ใช่สอเสือผิดกันใช่ไหมผมว่าไม่เหลือยากทุกครั้งตอนเขียนว่าขาพระสอนกันเยอะแยะแนะกันตั้งนานนะ คือครูอานนท์แท่เต่งหรือว่า Master Top หรือครูท็อปตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก,มากๆเพราะว่าหลายคนดูแล้วสนุกได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่ารายการของเราในวันนี้จะจุดประกายพลังสร้างสารรค์แล้วก็ให้พลังบวกกับคุณครูทั่วทั้งประเทศรวมทั้งคนที่อยากจะก้าวเข้าสู่วิชาชีพครูค่ะสวัสดีค่ะครูท็อปสวัสดีครับผมเอ่เวลาถ้าเกิดว่าทําเสียงแบบก่อนเริ่ม สอนเนี่ยอ่ะเราต้องเรียกพลังยังไงเรียกนักเรียนให้มาเรียนกับเราใช่ไหมครับโอ้โหถ้าง่วงๆนักเรียนไม่เรียนแน่นอนทํายังไงพอผมเข้าไปเนี่ยปกติคุณครูทั่วไปจะให้นักเรียนทั้งหมดทําความเคารพหรือเสียงเป็นยังไงครับเสยงอะไรสวัสดีค่ะโอ้ยิ่งง่วงหนักไปใหญ่เลยก็จะไปสวัสดีครับนักเรียนพวกเราเอามาขยันพันเพี้ยนประมาณนี้ใช่ครับทักทายนักเรียนจํานักเรียนชื่อเล่นนักเรียนได้ก็เอานักเรียนมาทักทายแล้วก็เพื่อนก็จะสนใจ แล้วก็ค่อยตบเข้าวิชาเราล็อกล่อล็อกลอนี่คือแปลว่าทุกชั่วโมงก่อนที่ครูท็อปจะเริ่มสอนพลังตัวเองต้องมาก่อนต้องมาก่อนครับผมก็คือตอนแรกเราเข้าใจแหละเราเป็นมนุษย์ทั่วไปเนาะสอนหนังสือก็หมดแรงแต่เวลาเราเข้าไปในห้องอ่ะสายตาเด็กอะเนาะเราต้องทําให้ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังมันต้องมาถ้าไม่มาเนี่ยผมสอนปอลหนึ่งเลครับพอโหปอนหนึ่งเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องสมาธิน้อยมากพอถ้าจ๊อกจ๊ๆกจจ๊กคุยกันเล่นกันเว็บเดียวเนี่ยถ้าเราแบบว่าหยุดพูดนะถ้าเราหยุดพูดแค่แป๊บเดียวนะไปละสมาธิกระเจิงเล่นละไปเล่นไม้บรรทัดแล้วเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องแบบพูดตลอดเวลาแล้วก็มีจังหวะแบบลูกล่อลูกชนถามคําถามเขาบ้างให้เขาอยู่กับเราดีกว่าเขาไปคุยกันเองก็เลยต้องพลังเยอะครับค่ะนี่คือแค่ฟังเสียง ตัวเป็นๆของครูท็อปนะคะคแล้วก็พลังสิ่งที่ครูท็อปใช้ในการสนทนาเนี่ยเวลาสอนนี่คือยิ่งกว่านี้อีกค่ะคูณ10เข้าไปค่ะบางชั่วโมงคูณร้อยเข้าไปค่ะเ<ล>ะพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเยอะมากนะคะแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้มัต้องพาย้อนกลับไปครูท็อปอยากเป็นครูตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอใช่ผมอยากเป็นครูตั้งแต่เด็กๆเลยนะแต่ต้องยอมรับว่าเ<อ>พิ่งมาคิดได้ตอนมอปลายเพราะว่าตอนมอต้นหรือปถมเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรหรอกครับเราเป็นเด็กเกเรติดเกม ใช่ติดเกมครับไม่มีความรู้อะไรเลยตูเป็นเด็กเรียบร้อยของแก่เรียนไม่ใช่จริงจริงเป็นเด็กเกเรก็คือติดเกมเข้าร้านเกมทุกวันแล้วก็ต่อมปลายไม่ได้จนต้องไปเป็นนักกีฬาเอาโคต้านักกีฬามาจนต่อมปลายได้ใช่ครับผมเข้าต่อมปลายเนี่ยเพราะว่าโคต้านักกีฬาใช่ตอนนั้นเนี่ยดันไปเล่นบาสเกตบอลมีความสามารถทางด้านนั้นเลยได้ต่อมสี่มัธยม ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทําแบบนี้ไม่ได้แล้วนะแล้วก็เพื่อนสมัยมปลายก็เริ่มตั้งใจเรียนขึ้นเริ่มแบบว่ามีเป้าหมายว่าฉันจะเป็นอาชีพนี้อาชีพนี้อาชีพนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าคนที่ให้โอากาสผมครับก็คือคุณครูที่แบบพาผมมาเป็นนักกีฬาผมก็เลยรู้สึกว่าเอออาชีพครูเป็นชีวิตคนดีนะเอออยากลองมาทําอาชีพครูบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่เนื่องจาก เราอะเกเรไงเราก็จะต่อความรู้พื้นฐานไม่ติดโออย่างเลขเนี่ยเราไปเลยนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยแล้วเราเรียนสายวิทย์ฟิสิกส์อย่างเงี้ยเราเบลอไปเลยเราคำนวณไม่เก่งแต่มันมีวิชาหนึ่งที่เก่งมากๆครับก็คือวิชาภาษาไทยอ๋อมันมันเป็นภาษาที่เราใช้ทุกวันไงเราอ่านออกแล้วก็เราพยายามเข้าใจกับมันกลายเป็นว่าเรียนเก่งวิชานี้ที่สุดถึงขนาดว่าสอบแข่งขันนะครับชนะเพื่อนที่เรียนเก่งอย่างนั้นนะใช่เราก็เลยโอ้ยิ่งภูมิใจเราก็เลยรู้สึกว่าต่อยอดอะไรดีนะวิชาภาษาไทย ครูไงครูคาภาษาไทยก็น,นี่ก็คือแบบว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นครูครับตอนมัธยมจบที่ไหนจบที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยรครับผมแล้วก็เรียนปริญญาตรีที่ไหนที่มอสอวอประสานมิตรครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธครับผมทีนี้คือศึกษาศาสตร์เลยตั้ง <ศา S 1> ใจมุ่งหน้าเป็นครูเลยตั้งใจมุ่งหน้าเป็นครูเลยครับผมครูท็อปเนี่ยจบมาก็สอนที่เซนครบรเบลเลยเหรอคะใช่ครับผมตั้งแต่ปีไหนตั้งแต่ปีพศ2557ครับผมตอนแรกก็เหมือนครูคนอื่นทั่วไปเขาใช่ไหมก็ยังไม่ได มีอะไรต่างๆนานาสนุกแบบนี้จะว่าเหมือนไหมก็ผมว่าเป็นคนชอบอย่างหนึ่งครับคือชอบดูเกมโชว์เออแล้วก็เอาเรื่องของเกมโชว์เนี่ยการเล่นเกมการแข่งขันกันน่ยผมว่ามันอยู่ในสายเลือดมันความสนุกสนานเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดเราตั้งแต่เด็กและการดูเกมโชว์ผมเอาเกมโชว์มาใส่ในห้องเรียนถามคาถามก็ไม่ได้ถามทั่วไปก็เป็นเล่นเกมแข่งกันก็นกสนุกไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผมเป็นลักษณะนี้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แรกรแล้วทีนี้ตอนแรกเลยที่ครูทอปเริ่ม เริ่มคิดสร้างสรรค์ว่าจะแรปเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อตอนที่นักเรียนเน่ยเขาไปดูรายการแรปช่วงนั้นจะมีอยู่ช่วงประมาณ4ปีที่แล้วหรือ3 4ปีที่แล้วเนี่ยแรปกำลังมาแรปกำลังมาทั้งแบบใต้ดินบนดินโอ้โหนักเรียนเนี่ยเสพแรปเพลงก็ต้องมีเนื้อหาแรปปรากฏว่านักเรียนเขาก็แบบแต่งแรปกันในห้องเรียนแบบว่าผมไปว่าเพื่อนเซลล์<ๆ>เพื่อนในห้องเรียนในคาบที่ตอนนั้นผมสอนวิชาภาษาไทยอยู่ครับและตอนนั้นให้แต่งกรอนสุนทอนผู้วันสุนทอนผู้พอดีทีนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ย เขียนกระดาษกันตั้งใจมากแล้วก็ส่งให้เพื่อนหัวเราะคิดคักผมก็นึกว่าแต่งกรอนนึกว่ากรอนสุนทรภู่ที่ว่ากรอนสุนทรภู่ที่ไหนได้เป็นบทแรปครับแบบเซล์เพื่อนแบบว่าว่ากันนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมก็มาดูแล้วอุ้ยมันถามว่าผิดไหมในห้องเรียนอ่ะผิดไม่รู้เวลาแต่ว่าความมากกว่านั้นนะผมมองอีกข้ามไปอีกว่าที่มันมีความคิดสร้างสรรค์น,นะมันมีคำครองจองแล้วก็ไปศึกษาอ๋อมันคือแรปมันคือแรปที่แบบเขากำลงังคิดกันก็เลยลองไปแต่ง แล้วก็เอามาใส่ในบทเรียนครับผมนี่คือที่มาเริ่มต้นนั่นคือที่มาเริ่มต้นจากเด็กนักเรียนใช่ยังเรียนรู้จากเขาใช่ยังรู้สึกขอบคุณนักเรียนก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติวันนั้นนะผมตัดสินใจดุไปแล้วก็ตัดจบอ่าแล้วก็เก็บกระดาษไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรกันก็จบก็จบแล้ว ทีนี้ก็เลยปิ๊งขึ้นมาปิ๊งขึ้นมาใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจากเกมโชว์ก็เป็นเพลงจากเพลงก็เป็นแรปจากแรปก็เป็นเอ่อซูเปอร์ฮีโร่อะไรต่างๆงี้วนะพยายามรวมทุกทักษะที่เราแบบเก็บสะสมมาแล้วก็มาปล่อยกลายเป็นว่าเราตอนนี้เรามีอาวุธหลายชิ้นมากในการดึงความสนใจผู้เรียนอันนี้ก็คิดว่าเป็นเทคนิคที่สําคัญนะสำหรับคนเป็นครูครับผมสอนป .6 อยู่กี่ปีสอนป .6 อยู่ประมาณ4ปีครับ4ปีแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาสอนปหนึ่ง เปลี่ยนมาตอนแรกสอนปอ .3 ก่อนอเพราะป6แล้วก็ป .3 ก่อนใป่ป3ก่อนเพราะว่าย้ายวิชาสอน ตอนนั้นเปลี่ยนตอนแรกคือสอนอะไรสอนวิชาภาษาไทยครับผมอ่าแล้วปสามเปลี่ยนเป็นอะไรวิชา social study ครับอ๋อก็คือสังคมศึกษาใช่แต่มันเป็นเนื้อหาที่ต้องมีภาษาอังกฤษเกซ์บุ๊กหรือหนังสือเรียนเนี่ยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ตอนนั้นแหละที่เราเริ่มเอาแรปจริงๆจังๆเนี่ยมาใส่ในบทเรียนเพราะเรารู้สึกว่าหูสับยากเหลือเกินถ้าเราเป็นเด็กสมัยเรียนตอนนั้นน่ะเราก็น่าจะไม่ไหวนะก็เลยเอาคําศัพท์มาแต่งเป็นเพลงแร สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะซึ่งแบบว่าประทับใจเริ่มแร็ปครั้งแรกคือป .3 ป .3 ครับผมเนื้อหา Map of Thailand ค่ะแผนที่ในประเทศไทยปรากฏว่าตอนนั้นอ่ะเพิ่งแต่งงานเป็นต้นปีตอนเนี้เด็กปัจจุบันที่ผมสอนตอนที่เขาอยู่ป .3 เนี่ยปัจจุบันเขาอยู่ม .1 เขามางานแต่งผมเกายังจําเพลงของผมได้อยู่เลยแล้วก็รับในงานแต่งงานใช่แล้วก็มาแรปให้ผมฟังตอนงานแต่งงานนะครับผมโอ้โหแล้วก สนุกมากเลยเราก็สึกบรทับใจค่ะแล้วจากป .3 มาสอนปอ .1 ได้ยังไงคะใช่ครับเพราะว่าเราอ่ะมีทักษะการสอนที่โรงเรียนมองแล้วว่าเราดูสนุกสนานอชอบแนวนี้ใช่เด็กๆป .1 ต้องแนวนี้แหละใช่ก็เลยย้ายเราเป็นครูปร .1 จากป .3 มาสอนปอ .1 แล้วย้ายวิชาด้วยไหมไม่ครับหรือสังคมสังคมแต่ว่าเรียนแบบสอนแทรกภาษาอังกฤษเข้าไปเหมือนเดิมค่ะแล้วตอนนี้แหละเป็นจุดแจ้งเกิด ของแรปเชอร์ใช่เลยแจ้งเกิดเลยครับผมขอดูคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งนั่นคือ สอนเรื่องอะไรจําได้ไหมตอนนั้นจําได้ครับมันเป็นเรื่องของเด็กๆเรามันเป็นหัวข้อเรื่องว่า about myself าต้องรู้จักตัวเองก่อนก็เป็นเรื่องการแนะนําตัวเองการถามอายุเราก็แต่งเพลงให้เขาเลยว่าแบบเราก็ยกตัวอย่างว่า I'm top I'm six years old I like school I want to go I have a toy I want to show ของจองกันจำได้แล้วก็มีรูปแบบประโยชแบบ what is your name เด็กก็จะตอบคําถามเรามาคุณชื่ออะไร how old are you อายุเท่าไหร่เห็นไหมมันจะมีการตอบโตกับนั่นแหละคลิปแจงเกิด เลยครับผมสนุกสนานกันใหญ่เลยครับค่ะหลายคนที่ยังไม่เคยเห็นคลิปแจ้งเกิดนะคะไปดูพร้อมๆกันค่ะ ตัวอย่างคลิปเดียวนะคะแล้วก็เป็นคลิป แรกที่ครูท็อปทำแล้วก็เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีมากมายหลายคลิปแล้วก็สนุกขึ้นเรื่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆนะคะจนเราคิดว่าเอ๊ครูท็อปเนี่ยจะตันไหม <Yeah. S 1> ครูท็อปคิดยังไงครูท็อปมีวิธีการแบบเอาวัตถุดิบต่างๆเอาเนื้อหาต่างๆเนี่ยมาเตรียมตัวแล้วก็สร้างสค์เป็นการสอนเป็นแรปได้อย่างไรจนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในเวลานี้นะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังครูท็อปกันต่อคะ่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะยังคงอยู่กับมาสเตอร์ท็อปหรือว่าครูท็อปอารทนแทแต่งครูเรเนเซนครเบลวซึ่งตอนนี้เป็นแรงบันดาลใจไปทั่วประเทศแล้วนะคะ แล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาเป็นเ,เพจ f a c e b o o k กับช่อง YouTube เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์สายการสอนด้วยนะคะชื่อช่องว่า Rapture r แรปเชอมาจากไหนโอง้ง่ายมากเลยครับ<ม>ก็คือ Rap ก็คือ Rapper <ม>แล้วก็เชอร์ก็คือ Teacher รวมกันเป็น Rapture คือคุณครูที่สอนเ <laughs> วิธีการแรปโยครับผม <laughs> น่ารักมากเลยอะ่ะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงแรกเราได้ดูทั้งตัวอย่างการสอนตอนตอน้นกับคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นคลิปแรกรที่หนิงนึกถึงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่แค่เด็กๆนะแต่คนทั่วไปเนี่ยที่เรียนรู้เรื่องของภาษาไทายสามารถฟังเรียน<า>และนําไปใช้ให้ถูกได้นั่นก็คือค่ากับ ค่ะใช่อันนี้คือครูท็อปคิดได้ยังไงมาร้อยเรียงเป็นแรปอย่างนั้นได้คือเรารู้สึกว่าเราเป็นครูภาษาไทยมาก่อนะเนาะแล้วเราก็คิดถึงวิชาภาษาไทยที่เราเคยสอนนะเพระเราเปลี่ยนวิชาไปแล้วทีนี้ค้าขเนี่ยเป็นประเด็นประเด็นโลกแตกประเด็นโลกแตกใช่ยังใช้ผิดกันอยู่ทุกวันนี้ตอนนี้ก็ยังใช้ผิดจะแรปอีกกี่ทีก็ยังใช้ผิดครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาประเด็นนี้มาเล่นแล้วกันเอาประเด็นนี้มาสอนเผื่อว่าคนจะใช้ถูก มากขึ้นเราก็เลยทํำยังไงดีให้คนสนใจถ้าพูดทั่วไปอาจจะไม่สนใจก็เลยเรามีทักษะด้านนี้แหละเราแรปดูแล้วกันก็ไม่คิดว่าผลตอบรับจะดีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคนก็แชร์เยอะแล้วก็ใช่คนแชร์เยอะแล้วก็เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆค่ะค่ะค่ค่ะเนี่ยคือใช้ยังไงแล้วก็สะกดยังไงอันไหนมีไม่เอกอันไหนมีไม่เอกแล้วออกเสียงยังไงไปฟังกันค่ะคุณผู้ชม อยากเขียนคะนึกถึงโยคะก็ได้โยคะมันเขียนง่ายใครใครก็เขียนได้โยคะเขามีสอนใครใครก็เห็นป้ายเขียนคะเป็นขะบอกเลยว่าไม่ใช่ส่วนคําว่าขาก็แค่เติมไม้เอกและแค่ขีดเดียวง่ายดายคล้ายเสกคะไม่มีไม้เอกใส่เอกขอให้เบรกถ้ยังเขียนผิดอยู่จะถูกจับย้ายเกต นี่คือตัวอย่างนะคะที่ทําให้พหนิงเห็นว่าครูท็อปเนี่ยให้ทั้งความรู้ให้ทั้งความสนุกแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจไปทั่วเลย<อ>ไม่เฉพาะลูกศิษย์ของตัวเองครับผมคือการที่พอมาทำโซเชียลมีเดียปุ๊บมันกว้างกว่าห้องเรียนมันกว้างกว่าที่โรงเรียนเซนคาเบรียลแล้วอ่ะใช่ครับอ่าแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยมีไหมที่มีคนมาขอความรู้หรือครูท็อปต้องไปไปเทรนให้เขาหรือว่าไปแนะนําครูอะไรต่างๆซึ่งครับผมไปบอกวิธีการแบบเนี้ยให้ครูบ้างไหม คือหลังๆเนี่ยเริ่มจะมีติดต่อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้มีคิวไปหรือว่าอย่างไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ากําลังจะไปแล้วก็มีแบบล่าสุดเนี่ยเชิญไปที่มหาวิทยาลัยแล้วอย่างเงี้ยเรากลับไปสอนนักศึกษาปีหนึ่งที่กําลังเรียนครูไปให้แรงบันดาลใจเขาที่กาลังจะไปในวิหน้าอะไรเงี้ยครับผม,มก็มีการติดต่อมาเหมือนกันครับค่ะค่ะคือครูท็อปเองเนี่ยไม่ใช่แค่แรปนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ากลลเม็ดเด็ดพรายลูกเล่นอะไรต่างๆม,มุกเยอะมากอะไรอย่างเวลาสมมุติว่าแต่งตัวเป็น ซูเปอร์ฮีโร่มาหรือว่าแต่งตัวอะไรต่างๆพร็อพอะไรต่างๆนี่คิดยังไงกค็คิดว่าแบบช่วงที่แต่งซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยคือช่วงที่เด็กๆเ,เนี่ยมาเรียนจากอนุบาลเปลี่ยนมาเรียนกับเราที่ป <c oughs> .1 ทีนี้เราก็ต้องรู้สึกว่าเออเราจะเวลคัมเขายังไง <c oughs> เขารู้สึกว่า <c oughs> เออสนุกสบายอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าครูโ <c oughs> รงเรียนนี้เออแปลกดีเนาะ <c oughs> สนุกดีเนาะ <c oughs> อะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ให้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้ซีเรียสไม่ต้องกลัวเพราะเด็กป .1 ก็จะกลัวการมาโรงเรียน ู้เปล่ไหมครับปรเป็นช่วงรอยต่อของวองัยช่วงรอยต่อของวัยแล้วก็คิดอยากจะแต่งก็แต่งเลยอะไรครับคือโชคดีทางโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยว่าอะไรไม่ไม่ว่าอะไรก็คือสนินกันอยากทาอะไรทําสตังมาจากไหนเบิกได้ไหมอ๋อเบิกสตงัสตงตัวเองสตังตัวเองความชอบส่วนตัวไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสเพราะรู้สึกว่าเออเราก็ได้ใช้แล้วก็เด็กๆก็สนุกก็จบ ผมว่ามันคุ้มนอกจากเรื่องของคอสตูมนะคะแล้วก็พร็อพต่างๆแล้วเนี่ยต้องมีวิธีการหลอกล่อด้วยชอบมีของมาแจกเด็กๆใช่อันนี้ก็ลงทุนเองเหมือนกันก็มีลงของโรงเรียนมีงบครับมีงบด้วยของโรงเรียนด้วยแต่ถ้าเราอยากจะแจกเยอะๆหนักๆเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าเป็นงบตัวเราอะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้ค่ะสรุปว่าถ้าเกิดว่าเราสอนเด็กชั้นประถมโดยเฉพาะปหนึ่งซึ่งเมื่อกี้คุณท็อปบอกว่าเป็นรอยต่อระหว่างอนุบาลแล้วขึ้นเหมือนกับโอ้ยจะเป็นเด็กโตแล้วนะเป็นพี่ปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย กลยุทธ์ที่สําคัญหรือหัวใจของการสอนเด็กป1ที่คุณท็อปรเรียนรู้<ม>แล้วก็มีประสบการณ์มาว่าทําแล้วดีเนี่ยคืออะไรบ้างผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยนะความเป็นกันเองอเราจะไม่ให้เขารู้สึกว่าเป็นครูที่น่ากลัวใช่เราจะให้รู้สึกว่าเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเหมือนคุณพ่อเหมือนสมาชิกในครอบครัวอมอบความความรักความเมตตาไปให้ผมว่าเนี่ย ความเป็นกันเองอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวผมนะบางคนอาจจะอาจจะไม่ได้ใช้วิธีนี้หรือว่าจะไม่ชอบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทําให้เขารู้สึกสบายคอมฟอร์ตแล้วก็กล้าที่จะตอบคําถามกล้าที่จะพูดกับเรานี่คืออย่างแรกเลยก็คือเล่นกับเขาผมรู้สึกว่าเด็กปอนหนึ่งจะมีคําพูดเยอะแยะมากมายอยากจะมาพูดกับเราอยากจะมาเล่นกับเราตลอดเวลากรต้องพูดกับเขาแม้ว่าบางเรื่องเราจะรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจสําหรับผู้ใหญ่นึกออกไหมครับแต่มันน่าสนใจสําหรับเขาไงเราต้องฟังฟังเขา คุยบางทีเขาอยากเล่าเรื่องขึ้นใหม่เงี้ยแต่เด็กปอนนึ่งเวลาเล่าเรื่องก็จะเล่าแบบติดติดขัดแบบติดอ่างบ้างอะไรเงี้ยต้องห้ามเบรทน่ะปล่อยเขาแล้วก็ให้เพื่อนเอาฟังปรากฏว่าผมอ่ะเขาเล่าเรื่องตลกในห้องเด็กอาสาเล่าเรื่องตลกในห้องผมไม่ขำหรอกนะ แต่ว่าเพื่อนเขาขำไงพอเราจบแล้วเพื่อนเขาขำเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงเขาเนี่ยมุกของเด็กเดี๋ยวของเด็กเขามีความสุขกันในห้องเราก็ต้องจอยกับเขาใช่เราก็ต้องพยายามส่งเสริมเขานี่แล้วก็เลยหัวเราะที่เราไม่ขำแต่กลายมาผมไม่กลายเป็นว่าเออมันน่ารักครับผมน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็เผอแบบมีความสุขไปด้วย2อะไร2ก็คือเรื่องของทักษะในการสอนผมว่าสอนแต่ละระดับ ชั้นเนี่ยมันมีเทคนิคต่างกันแต่สำหรับเด็กเล็กเด็กป .1 นะเราต้องไม่ใช่แบบว่าสอนความรู้ไปเรื่อยๆเราต้องพยายามถามคําถามเขาให้เขารู้สึกว่ามีลูกล่อลูกชนเช่นเคยไปไหมอันไหนเคยเคยทาบ้างหรือว่าเป็นทักษะเทคนิคในการที่ทําให้เขารู้สึกว่าเขาสําคัญใช่อย่างเช่นผมจะบอกตัวเองหมนเันหุ้ยมาเซอร์ไม่เก่งเลยมานเสอร์อ่านคานี้ไม่ออกอ่านอ่านออกไหมเขาก็จะอ่านทั้งที่เราอ่านออกทุกคํา จำได้เห็นเห็นเห็นในคลิปเห็นในคลิปที่บอกว่าเนี่ยในมาสอท็อปอ่านไม่ออกใครอ่านออกได้บ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็แย่งกันตอบถ้าให้สรุปผมว่าเป็นทักษะการสื่อสารนั่นแหะคือสําคัญทักษะการสอนทักษะการสื่อสารจะสื่อสารยังไงให้เด็กเนี่ยสนใจเรียนกับเราถ้าผมได้อ่าจะฝากอะไรกับเด็กๆที่กาลังเรียนครูเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงเวลาที่พวกเราเนี่ยกำลังเรียนจบครูเนี่ยหรือกำลัง เพิ่มพูนความรู้เนี่ยอยากให้หาความสามารถสักอย่างหนึง่งให้หากลยุทธ์ไม้เด็ดของเราอ่ะที่เราจะสามารถเอามาใช้สอนหนังสือได้ <c oughs> จะร้องเพลงลูกทุ่งจะร้องแรปจะทําสื่อการสอนไปพัฒนาจุดนี้มาให้เราเด่นแล้วก็สามารถเอามาใช้ในห้องได้พยายามอิดอาวุธทุกอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถคุมชั้นเรียนได้ผมว่าสําคัญครับผมทีนี้เรื่องสื่อครูท็อป ครูท็อปใช้สื่อเยอะมากอ่ะทั oh, ้งสื่อทั้งตัวเองก็เป็นสื่อข้าวของของขวัญรางวัลอะไรต่างๆก็เป็นสื่อกับที่สําคัญมากในยุคสมัยนี้คือเทคโนโลยีครูท็อปใช้ใช้พวกนี้เยอะมากค่ะแปลว่าครูสมัยนี้จําเป็นต้องเท่าทันเทคโนโลยีใช่ไหมต้องเท่าทันมากๆยิ่งยุคที่เ i เข้ามาแล้วเนี่ยบางนักเรียนบางคนเนี่ยใช้ AI ทํทการบ้านส่งครูคุณครูตรวจสอบไม่ได้ด้วยว่าทาเองหรือเปล่าใช่เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าเท่าทันเพื่อที่เราจะได้สามารถสั่งงานหรือมอบหมายงาน ให้ AI เนี่ย ไม่สามารถช่วยได้ขนาดนั้นสมมติว่าเราเป็นโรงเรียนเอกชนรเราอาจจะมีความพร้อมอต่างๆนาน,นานใช่ไหมแต่สมมติครูโรงเรียนรัฐบาลครูโรงเรียนที่อยู่ไกลปืนเที่ยงเลยต่างๆบอกโอ๊ย <c oughs> แค่สื่อธรรมดายังแทบจะไม่พอใช้เลยยังต้องไปฝึกเทคโนโลยีอีกเรื่องต่างๆครอบจะให้กําลังใจยังไงเรามันมีวิธีการประยุกต์อย่างอื่นแทนไหมคือลําดับแรกเนยนะครับสำหรับครูที่กลัวว่าทําไม่เป็นไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยผมว่าเริ่มต้นอย่างแรกเลยคือลงมือทําดูก่อนครับผมเพราะว่าเพื่อนครู ผมเล่าจากประสบการณ์ผมนะมเพื่อนครูหลายๆท่านเนี่ยเวลาเราเจอเทคโนโลยีเนี่ยเรามักจะขอความช่วยเหลือก่อนอว่าน้องทําให้หน่อยสิ<อ>น้องช่วยพี่หน่อยอแต่พอปรากฏว่ามันมีสถานการณ์บางสถานการณ์ครับที่ไม่สามารถมีใครช่วยใครได้ต้องลงมือทําเองอปรากฏว่าเขาก็ทําได้ <d ream. S 2> ใช่แต่อาจจะต้องเริ่มจากลงมือทําแล้วก็มาปรึกษารุ่นน้องเพราะว่าคุณครูที่จบใหม่ครับตอนนี้ใช้เทคโนโลยีกันเป็นทุกคนแน่นอน <d ream. S 2> และสาหรับโรงเรียนที่ไกลปืนเที่ยงอันนี้ยอมรับเลยครับผมว่าเอากว่าจะทาสื่อมาแต่ละชิ้นหรือเทคโนโลยีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากเพราะว่าไม่มีอะไรมาตอบสนองก็ครูบางท่านก็ให้กําลังใจมากๆเลยครับขยันทําสื่อทํามือมากอันนี้ก็ช่วยทําให้เด็กเนี่ยอยู่ในห้องเรียนได้รวมถึงเทคโนโลยีเนี่ยก็ อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้เท่า <S <S 1> <S 1> ที่มีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็แบบว่าอาจจะฝากอ่าในอนาคต ถ้ามีการสับสนมากขึ้นก็จะดีกับวงการครูฮะจริงค่ะคือสื่อทํามือนะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่มีเทคโนโลยีก็ยังจําเป็นอยู่ตัดกระดาษกระป๋องอะไรวัสดุดีวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยยังจําเป็นอยู่แต่ก็ใช้เวลาเยอะมากถ้าเราลงทุนกับเทคโนโลยีในการสอนทุกห้องเรียนเนี่ยมีจอแบบโรงเรียนเอกชนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งคือคุณครูสอนง่ายขึ้นพอคุณครูสอนง่ายขึ้นคุณครูใช้เวลาในการเตรียมสื่อน้อยลงแล้วก็สามารถเตรียมการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับตัวผู้เรียนนะครับเขาก็สามารถเรียนได้อยา่างสนุกสนานและเห็นภาพมากขึ้นบางทีเนี่ยสอนเรื่องมายาลาบผูกใบเด็กไม่รู้จักเด็กกรุงเทพไม่เคยเห็นแล้วก็เปิดจอขึ้นไปเลยก็เห็นชัดเจนเดี๋ยวนี้ครับโอ้โหยูทูบเนี่ยแทบจะเป็นครูแทนเราด้วยซ้ําใช่แล้วก็สามารถเปิดให้เขาเห็นภาพได้เลยที่นี้ตัวครูท็อปเองตอนเนี้ยสอนวันละกี่ชั่วโมง อ๋อสอนทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยยี่สบาคาบครับแบ่งเป็นบางวันก็สี่คาบบางวันก็ห้าคาบบางวันสูงสุดก็6กคาบเรียนครับผมค่ะแล้วคือสอนเวลามันคละกันเนี่ยสอนหลักๆแล้วคือสอนสังคมแล้วมันแยก<ช>ย่อยไปอีกไหมเนื้อหาต้องเป็นกี่วิชาอะไรที่อยู่ในนั้นที่จริงแล้วครูปรหนอย่างพวกเราครับต้องสอนได้ทุกวิชานนแต่เราจะมีวิชาประจําอย่างผม, Social Study, ส,มสังคมเป็นภาษาอังกฤษแต่จะมีคาบเสริม ก็คือค่าพิเศษค่าแปดอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผู้ครองยังไม่สามารถมารับลูกได้ก็ส่งให้เรียนต่อไปอ,นนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสอ,อใช่ก็คืออันนั้นคือสอนทุกวิชาเราก็จะมีทบทวนบทเรียนกัน ซึ่งเด็กๆจะอยู่กับคุณครูประจําชั้นซึ่งผมก็เป็นคุณครูผู้ช่วยในห้องนั้นคุณครูมีสองท่านในห้องเรียนอะไรอย่างนี้ครับแล้วคุณครูเนี่ยก็ต้องสามารถสอนรีวิวได้ทุกวิชาต้องมีความรู้ทุกวิชาเพราะพี่หนิงเห็นคลิปเนี่ยครูท็อปสอนหลายวิชามากเป็นเพราะเป็นมีชั่วโมงแบบนี้นี่เองใช่ใช่ครับก็เลยได้สอนหลายวิชาก็ต้องเทคนิคต่างๆเนี่ยก็ต้องเอามาใช้ในทุกวิชาค่ะค่ะตอนกลางคืนกลับบ้านไปต้องเตรียมสอนวันรุ่งขึ้นไหมเตรียมบ้างในบางสัปดาห์ครับ บางสัปดาห์ที่เป็นเนื้อหาใหม่หรือว่าเราต้องการปรับสื่ออันนี้รู้สึกว่าปีที่แล้วยังไม่สุด เราก็จะมาปรับเนื้อเพลงมาปรับสื่อกันอะไรเงี้ยครับก็จะเปิดคอมนั่งต้องเด็กๆไปอะไรเงี้ยแปลว่าไม่ได้เหนื่อยทุกวันไม่ได้เหนื่อยทุกวันขนาดนั้นครับผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็วางแผนเนี่ยคือเหมือนกับว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยคิดทําสื่อของทั้งเทอมเลยอย่างนั้นคือดีใช่ไหมจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยในในประจําวันเพราะเกิดมีภาระงานอะไรต่างๆมีกิจกรรมอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ครับผมอ๋อครูท็อปก็ใช้วิธีแบบนี้นอกจากแบบปีหนึ่งผ่านไปอยากจะปรับสื่อใหม่ก็ค่อยเอามาประย พี่หนิงบอกครับเพคือเรื่องความคิดสร้างสรรค์มันสําคัญมากนะครับผมว่าในการออกแบบการสอนเนี่ยถ้าเรามีความสร้างสรรค์เนี่ยมันมันแปลงห้องเรียนมันแปลงไปได้หมดเลยเราจะเอากองเข้ามาก็ได้เราจะดีกองก็ได้เอออะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะผมว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันทําให้เกิดเทคนิคใหม่ๆเฉพาะตัวบุคคลด้วยก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่ขอเคล็ดลับครับผมคืออย่างครูท็อปเนี่ยเอเนอร์จีมาเยอะมากพลังงานมาเยอะมาก เราต้องมีวิธีคิดยังไงคือแน่นอนว่าเราก็เป็นมนุษย์ผู้ถูชนใช,ใช่ไหมบ,บางวันเราอาจจะเหนื่อยก็ได้บางวันอาจจะง่วงก็ได้บ,บางทีอาจจะหิวก็ได้บางทีอาจจะหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะรเรามีวิธีการที่จะปรับอารมณ์หรือจิตใจของเรายังไงแล้วก็เรียกพลังยังไง <S <S เพื่อให้สอนได้แบบครูทอ็อปอ่ะผมว่าหลักๆแล้วก็เราเป็นอาชีพครูครับเรา<ม>ยอมรับในอาชีพของเราก่อนว่าอาชีพของเราเนี่ย เป็นอาชีพที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยอพอเราเข้าไปในห้องเนี่ยบางทีเราเหนื่อยแต่เราต้องยอมรับว่าเด็กอะความไร,ร้เดียงสาของเขาเวลาเขาพูดมาแบบเขาทักทายเราเขาเฮฮาเนี่ยมันทําให้เราแบบ ฮึบขึ้นมาหน่อยช่ชฟูขึ้นมาหน่อยซึ่งบางค้าเนี่ยผมก็มีแบบว่าเฮ้ยวันนี้เราอาจจะเบรกร้องแรปหน่อยแล้วกันมีเอเนจีตกไหมมีครับเพิ่งรับห้องไปโอ้โหสุดมากสุดเบอร์มากห้องต่อไปเออห้องนี้เพิ่งรับไปเมื่อต้นต้นต้นสัปดาห์เอานี้เดี๋ยวเราอาจจะมารีวิวกันธรรมดาธรรมดาเนาะผมอยากร้องเพลงวันนี้เปร้องเพลงเหรอผมเซิร์ชท็อปผมอยากเรียนกับมัเซิร์ชท็อปต่อเย่มาแล้วนึกออกไหมครับมันเป็นกําลังใจว่าเราก็เอาสน่อยพอมันเหมือนเป็นยาใจนะมันฮึดขึ้นมาใช่แล้วก็เเเรราาากกก็ลืมหหนนนน่่ออออออยตตั้้แพจง ก็จะรู้สึกว่าโอ้ยหมดหมดแรงแล้วอะไรครับโแบตใช่ครับผมมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่หนิงเห็นบ่าว่าโอ้ยตอนบ่ายโอ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่นั่นคือไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงครับไม่ไหวจริงแต่ก็สู้ต่อสู้ต่อแบบหยุดหยุดก่อนฟังก่อนแล้วก็แบบว่าที่จริงมันก็มีเทคนิคแบบแกล้งเป็นลมอะไรเงี้ยเขาก็จะกลับมาหาเราแล้เราก็แล้วก็ ดาวเขาคือถ้าสมมติว่าเราไม่มีพลังงานจริงๆอะ่ะบางทีก็อาจจะไม่ต้องฝืนก็ได้แต่เอามาเขามาทํากิจกรรมอะไรสนุกๆแบบพาชีน้นู่นชี้นี่ลอๆๆ่อๆไปเรื่อยๆมีลูกๆๆๆๆล่อลูกชนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วจิตวิญญาณครัวนะพอเด็กสนุกพอเด็กเริ่มมีอะไรต่างๆสนองตอบและสนุกซึ่งกันและกันเนี่ยรเราก็ พลงัลเงเราก็กลับมาเองเพราะว่ากําลังใจของครูส่วนใหญ่ที่มามเมนเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาจะพิมพ์เสมอเลยว่าถ้าสมมติเด็กตอบคําถามเรียนอย่างเนี้ยเราก็มีแรงสอนเหมือนกันอ่าเขาจะพูดอย่างนี้ประจําเลยครับผมค่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจที่ครูท็อปจะให้กับผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูทั่วประเทศแล้วก็น้องๆในสิทธินักศึกษาที่กำลังเรียนครูกันค่ะสักครู่ค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายอยากจะให้ครูท็อป ให้กำลังใจเพื่อนครูทั่วประเทศแล้วก็ให้แรงบันดาลใจน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ทางด้านนี้แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่วิชาชีพครูยังไงคะได้เลยครับก็คือก่อนอื่นเลยผมต้องให้กำลังใจเพื่อนครูทั้งประเทศอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่เหนื่อยมาก <c oughs> แต่เราก็ต้องอดทนเนาะเพราะว่าปลายทางเนี่ยเมื่อลูกศิษย์เราไปได้ดีหรือว่าลูกศิษย์เราสนุกสนานกับการเรียนของเราเราเตรียมการสอนอย่างเต็มที่ลูกศิษย์เราตั้งใจเรียนเต็มที่มันเป็นยาใจเราอาชีพครูไม่ต้องการอะไรเยอะครับต้องการให้นักเรียน ผมว่าถ้าคุณครูทําได้เนี่ยมันก็มันจะช่วยเสริมกําลังใจครูให้สอนต่อไปเรื่อยๆเป็นกาลังใจให้ครูทุกคนและสาหรับน้องๆน,นะครับที่เรียนครูหยุดตอนนี้นะครับก็ขอฝากไว้ในฐานะรุ่นพี่ครูคนหนึ่งนะครับพี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ย <c oughs> ไปพัฒนาทักษะการสอนหาความสามารถตัวเองครับแล้วก็ทุ่มเทกับมันแล้วก็เอามาใช้ในการสอนประยุกต์ความคิดสร้างสรรค์ก็สําคัญครับขอให้น้องๆโ <c oughs> ชคดีในการสอนหนังสือในอนาคตครับผมค่ะฟังแบบนี้แล้วนะคะไม่แปลกใจเลยที่ล่าสุดนะคะครูท็อปเองได้รับรางวัลเหมือนเป็นดาวติก๊กตอกนะ เขามีรางวัล Story of the Small ซึ่งแบ่งแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนครูแล้วก็ผู้ที่อยากจะสร้างสรรค์าง,งานด้วยความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพไหนพี่หนิงคิดว่าเอาแบบอย่างจากครูท็อปวิธีคิดแบบครูท็อปเนี่ยไปใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณมากเลยครับผมพี่หนิงค่ะนอกจากนี้เนี่ย จะดูครูท็อปได้จากไหนอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ f a c e b o o k แล้วก็ YouTube ช่อง Rapture ์ครับผมิกตอกก็ใช้ชื่อเดียวกันใช่ครับ t ิกตอกจะใช้ชื่อว่าท็อปอานนท์ครับผม t ิกตอกใช้ชื่อท็อปอานน์ค่ะคแล้วก็มีงานใหม่ล่าสุดนะคะเป็นพิธีกรเพราะว่าเป็นช่องการศึกษาใช่ครับผมค่ะ ก็คือเป็นช่องรายการสังคมสนุกคิดครับทางช่อง ALTV สามารถไปติดตามได้ทุกวันศุกร์18นาิ40นาทีถึง19นาฬิกาครับผมโอ้น้องๆกลับจากโรงเรียนกันพอดีเลยดูกันได้ทั้งครอบครัวด้วยนะคะเป็นช่องการศึกษาแล้วก็ถ้าดูไม่ทันวันศุกร์ก็จะรีรันได้วันไหนนะเอาวันจันทร์ครับบ่ายโมง20ครับผมค่ะแล้วเนื้อหาเป็นยังไงเนื้อหาก็เป็นการเล่าเรื่องราววิชาสังคมครับแบบสนุกสนุกมีทั้งแรปแล้วก็มีเล่าเรื่องเท่าทางประวัติศาสตร์ให้น้องๆเนี่ยจาได้ง่ายครับผมค่ะ สอนสนุกๆ<ช>แบบที่ครูท็อปสอนที่เซนคาเบียวไปใช้เช่นเดียวกันค,ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่สนุกและสร้างแรงบาันดาลใจแล้วก็เหมาะมากเลยที่จะนําไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนกับเด็กยุคใหม่ในเวลานี้นะคะกับครูท็อปของเราวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแบ่งปันค่ะ,คะผมขอบคุณเช่นกันค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใย,ยคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ